ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> วันนี้ก็อยู่กับรายการ H ทู Gamer นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Dead Space สาม นะครับผม โอ้โห เกมเพิ่งออกมา เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เองนะครับผม วันนี้ผมก็ได้เล่นเลย ผมก็ กดเล่นเลยครับ โซโลเดี่ยวนะครับ เออ ผมขอเล่นแบบง่ายๆดีกว่านะ เผอิญผมเล่นเกมแนวนี้ไม่ถนัดเลย อือหือ โอ้ ภาพแม่งยังสวย มันก็ขึ้นสร้างผู้สร้างนะครับ มันก็ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผู้สร้างเยอะชิบหายเห็นขึ้นมาเต็ม Dead Space สาม เฮ้ย นี่ไอแซคป่าวะเนี่ย วันที่ สิบแปด ปี สองพันสามร้อยสิบสี่ เฮ้ย
Oh.
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไอแซคนี่หว่า
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
ไอ้นี่มัน ใครเนี่ย
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
ผมก็ไม่ รู้จักนะครับ
Serrano, do you read me?
Tim! Oh, thank God! Did you find...
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
Just uh, follow the waypoints I sent you. I... I can't tell you anymore.
อือหื
Just get there.
อมึง มึงทำ
Soon.
มึงทำหน้าแม่งแบบได้ใจมากอะ
Do you hear me? You have to get there.
What?
All is lost.
What?
โอ้ หนาว
Dang it!
หนาว โอ้ย หนาวเซ็งเครียด เครียดซะเหลือเกิน ใส่หมวก นี่ หมวกอย่างเท่ โอ้โห เฮ้ย หมอก หมอก หมอกทำไมมันหนาเหลือเกิน โอ้โห เฮ้ย
Okay, Tim. You can do this.
เฮ้ย frame rate ต่ำนั่น frame rate สามสิบกว่า
Whew, he's depending on you. You're a soldier, right?
frame rate อยู่ที่
Right.
สามสิบกว่านะ ครับ
Gun's not even loaded.
ไปเราก็เดินไปต่อนะครับ ท่ามกลางหิมะอันแสนโหดร้ายนะครับผม
Oh, no.
เย้ ถึงกันแล้ว ถึงแล้ว เย่ เย่ จึก ไปต่อ แต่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 
Hey, Doc, I found it.
Good. Can you get inside?
เฮ้ย
It's all sealed up.
Look around. There must be a way.
ผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ
Finally, some ammunition.
ใครแปลเป็นก็ฟังเสียงเอา เฮ้ย กด R นะครับเติมกระสุนนะครับ เรียบร้อยแล้วกด R เติมกระสุนแล้ว แล้วก็ต้องยิงอีตรงนี้นะปุ๊บ แล้วกด E นะครับเปิดประตูนะเย็ด เย็ดเคเราเจอคนแล้วนะครับอ้าว แล้วก็ตายนะครับ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่าทำกูเออยิงปลาเออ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 แหละอ่อยแล้ว เฮ้ยกระทืบกระทืบ
Good. You're looking for a cylinder,
ส้นตีนส้นตีน
about half a meter long.
ส้นตีนสามัคคีนะส้นตีนสามัคคีของท่านเบลิเฟอร์
Do you see it?
เอ้ยยิงตังมึงตายซะไอ้สัตว์เอ้ยตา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 ย เฮ้ย อะไรอะไรไม่ได้แดกหรอกเอ้ยอย่าอย่าเฮ้ยเอ้ยต่อยต่อยต่อยแม่งแล้วปืนปืนแม่งใช้ต่อยต่อยต่อย ผมตายภายในมืออย่าทำกู นานโดนกูเหยียบหน้าแหกเลย อืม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 ตายตาย ตาย ตายตาย ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตายตาย โอ้ยตายยากตายเย็นเหลือเกิน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ยช่างแม่งขึ้นบันไดดีกว่า เทิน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  เทิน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  กด open นะครับกด E เปิดนะครับ แล้วก็เจอผู้ชายนอนอยู่แล้วกด E นะครับเก็บของมานะครับ
I got it. Doc, I got it.
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเป็นไรอีกแล้วโอ้เครื่องบินเครื่องบินอ้าวเอ้ยยานนี่ว่ะไม่ใช่เครื่องบินเออตกแล้ว เอื้อ เย็ดรอดได้เว้ยอ้าวเชือกพันตะขอเออใส่ขาอื้อกระโดดเอื้อเอื้อ กดชิปกดชิปเพื่อการเป็นการกระโดดเร็วกดชิปเพื่อ เอออย่าอย่าทำอย่าพึ่ง เออ
Silo and don't stop for anyone!
เคยเจอมามาวินมาแวะไหมฮะเอ้ย เอ้ย โอ้โหเริ่มด่านแรกมากับมันแล้วโอ้ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดโอ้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 ตายตายตาย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยยานยานตกยานตกเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหมันมันโอ้โหมันมาก มันมากมันมากโอ้โห เออเออโอ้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 มันมันเอ้ยตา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 ย อือฮือตายนะครับ ผมมันไอ้กิ้งไปหามันเองนะครับ ตายห่าเลย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เออระวังระวัง เออ เฮ้ย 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 ไม่ตายหรอกคือแถวนั้นไม่ตายโอ้รอดแล้วรอดแล้วเอ้ยรอด เอือ ดึกเอือเอือ อือหือ อืม โอ้โหถอดหมวก หน้ามึงโคตรเฟี้ยวเลย เฟี้ยวเหมือนกล้วยทอดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยคนตาย ไอ้เหี้ยถูกแขวนคอด้วย โอ้โหสองศพไปด้วยกัน
Fine young soldiers, every one of them.
เฮ้ย ใครเนี่ย
General Mahan.
ทำความเคารพท่านประธาน
Sir.
อ่ะ
Where's Doctor Serrano?
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
We lost control!
เฮ้ยอะไรอะไร
And now, for the love of Earth
มึง กูหามาให้มึงแล้วนะ
and the sovereign colonies, we've got to do what's right!
มึงจะลองเหรอ
You love the Earth, son? Your mom
มีเสียงหัวใจ เต้นตึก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 
and Dad.
Yeah, yes, sir, of course.
Good.
ดีมาก นาย
Glad to hear that.
ลาก่อนเถอะมึงตุ้มเอืออ้าวไอสัตว์ยิงกูทิ้งเลยกูก็ตายดีเหี้ย ตอนนี้เราก็ตายห้าแล้วนะครับ เอ้ยแก่นี่คนเดียวนะครับและ และแก่มันจะทำอะไรครับ ฆ่าตัวเองตายใช่ไหม ตั้งโอ้โหตายทั้งคู่นะครับ เสียสละแห่งชาตินะครับ เย็ดตายแล้ว เราก็จบไปเราก็จบ chapter ที่หนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เดี๋ยวเราเอ้ยยังไม่ได้จบ chapter หนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อที่ part ที่สองนะครับถ้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ